อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะ จำบอนแบ็กเมจิกได้หรือเปล่าคะ เมื่อ สามสี่ปีที่แล้วแพงมากป้าบัวซื้อมาต้นเล็กๆต้นละสองร้อย เพราะว่าตกกระแสเนาะ ก็ปล่อยทิ้งร้าง ปล่อยทิ้งร้างปล่อยให้ตายเหลือต้นเล็กๆป้าก็เลยเอามาเหน็บไว้นี่ ค่ะ เหน็บไว้นี่นี่เห็นไหมเขางาม ออกหน่อปลูกลงดินเฉยๆค่ะไม่ได้ปลูก ใส่น้ำนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนู้นหนอนกิน เขาก็เราปลูกแบบไม่ได้ใส่ใจนี่เขาก็จะขยายพันธุ์เร็วมากๆค่ะนี่ค่ะ แบ็กเมจิกค่ะ ตื่นเช้ามาลงมาอากาศหนาวอีกแล้วค่ะสี่มีนา วันที่สี่มีนาอากาศเริ่มหนาวอีก ไม่ดีนะคะคือว่า ร้อนจัดแล้วก็มาหนาว ผลหมากรากไม้นี่ติดลูกนี่สลัดลูกทิ้งหมดเลยค่ะสลัดลูกทิ้งหมด เพราะว่าอากาศแปรปรวน เหมือนครึ้มครึ้มเหมือนฝนจะตก ฟ้าแลบฟ้า ครึ้มอ้าวอากาศร้อนจัดอ้าวเช้ามาวันนี้หนาวค่ะ นี่หนาวหนาว ปีนี้อาทิตย์นึงมีสามฤดูค่ะ ทั้งร้อนทั้งหนาว ทั้งฝน ทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งฝนหลานก็เป็นไข้อีกละ มีจูเป็นอิสุกอิสัยกำลังจะดีฟอร์จูนเป็นไข้อีกละตัวร้อนจัด เลี้ยงเด็กนี่เดี๋ยวคนนั้นเป็นคนนี้เป็นอยู่อย่างนี้ละค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติค่ะ เสียงไก่ขัน อยู่ในเมืองหรืออยู่ต่างประเทศนี่จะไม่ได้ยินเสียงไก่ขันเลยนะคะ <laughs> อันนี้อยู่บ้านนอกเราค่ะ นี่ ดู ก็แตกหน่อแตกลูก ใบเขาสวยเนาะแค่เห็นใบนี่ก็ชื่นใจละ แค่เห็นใบนี่ก็มีความสุขแล้วค่ะ ชื่นใจ มีเพี้ยหรือเปล่า นี่ปลูกง่ายไม่มีเพี้ยไม่มีแมลงเนี่ยค่ะ บอนน้อยก็กำลังขึ้นนี่ กุหลาบหินก็บานเรื่อยๆยังไม่หมดยังไม่หมดดอกของเขาเนาะ ดอกตูม นี่อันนี้ อันนี้หนึ่งต้น เราปลูกใส่วงล้อเนาะมันใหญ่เนาะแล้วก็เอาดินใส่นี่เขาก็จะมีสารอาหารได้กิน เนี่ยค่ะ ฟังเสียงนก ฟังเสียงธรรมชาติ อันนี้ป้าปลูกใส่หม้อ หม้อที่ว่าไฟไหม้หม้อ อันนี้ขาวตองนี่ ขาวตองแน่นกระถางเลย ผักขาวตอง กินกับขนมจีนจะอร่อยมากเพราะเขามีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์แล้วก็รสชาติเปรี้ยวๆชาติเปรี้ยวๆ ใบเก๋นี่หอมหอม บางคนเขาก็ว่าเหม็นคาวนะคะ มาชม ขึ้นช่ายตอนเช้าๆ ขึ้นช่ายขึ้นช่าย ป้าส้มบอกว่าป้าบัว เก็บใบผักนี่ไปปั่นเป็นน้ำปั่นเพื่อสุขภาพ เครื่องปั่นน็อกไปแล้วค่ะ เครื่องปั่นน็อก ว่าจะเก็บผักไปปั่นเครื่องปั่นน็อก เครื่องปั่นน็อกไปละ ที่เขาน็อกคือป้าบัวปั่นยานาง ปั่นยานางมันเหนียวเนาะมันเหนียวแล้วมันปั่นไปไม่ไหวมันน็อก งามดีแท้ นี่ค่ะ ถ้าใครปลูกนี่ปลูกใส่ ตะกร้าใส่เข่งที่มีแบบใหญ่หน่อย เขาจะ ลาก หาอาหารได้เยอะ เนี่ยค่ะเขาก็จะงามแบบนี้แหละ ดู ก้านงาม อันนี้เป็นยี่หร่า ยี่หร่าก็งามงาม ผักยี่หร่า เดินชมผักยามเช้าๆเนาะ เมื่อวานนี้ป้าบัวไม่ได้ลงคลิป ไปทำธุระมามาบ้านเอา กำลังแบบมาล้างจานมาทำความสะอาดบ้านแล้วจะพักผ่อนสักหน่อย คุณครูโทรมาบอกให้ไปรับฟอร์จูนหน่อยฟอร์จูน เป็นภูมิแพ้เต็มตัวไปหมด ก็เลยไปรับหลานมา ก็เลยเอาหลานนอนทั้งสองคนก็ดูแลหลานไป ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะเมื่อวาน ไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะนี่ค่ะ พริกกะเหรี่ยงป้า พืชผักสวนครัวน้อยๆพอได้อยู่ได้กิน นี่ค่ะ ยามเช้าๆ พอได้อยู่ได้กิน ถ้าเขาเป็นเม็ด แล้วก็เขาไม่เป็นโรคไม่อะไรนี่ก็พอได้กินนะคะเนี่ยพริกกะเหรี่ยง พอได้กินนะคะ พอได้เก็บกิน ยามเช้าเช้า บรรยากาศดีดีเสียงนกร้องนู่น นกน้อยร้องจุ๊บจับจิ๊บจับจิ๊บจับ ตอนเที่ยงเที่ยงตอนบ่ายนี่โอ้ยเจอแดดแรงๆอันนี้ก็ยุบนะคะเนี่ยอันนี้ก็ยุบ แดดแรงมาก เพราะเจอแดดเต็มวัน เขาก็ชอบแดดนั่นแหละค่ะแต่ว่าแดดมันแรง หน้านี้ตั้งแต่มีนาจนถึงพฤษภา แดดจะแรงมากๆ อันนี้ป้าหวาน หวานผักอีตู ผักอีตูขึ้นแล้วนะคะเนี่ยนี่ อีตูอีตูให้เขาเป็นต้นกล้าแล้วก็จะย้ายปลูก พืชผักสวนครัวน้อยๆค่ะป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ